โดยวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราเป็นเจ้าภาพของการจัดประชุมค่ะ โดยในวันนี้ผู้นำเหล่าทัพเองนะคะ ก็มารวมตัวกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าๆกันแล้วนะคะ วาระในวันนี้ก็คุยในเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเหล่าทัพด้วยกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งในนั้นที่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติม ก็คือในเรื่องของการเข้มงวดเกี่ยวกับการที่จะปิดพรมแดนจริงๆ แล้วก็ วางมาตรการเกี่ยวกับการลักลอบนำชาวต่างด้าวเนี่ยเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็กลัวว่าถ้าเกิดยังมีการที่ลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามา อาจจะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกสองก็เป็นได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าในวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพรพิพัฒน์ เบญญศรีเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมค่ะ โดยมีผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพเข้าร่วม โดยในที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้แต่ละเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงประเด็นให้ทราบตามลำดับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของแต่ละเหล่าทัพรวมถึงแนวทางการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ทางด้านความมั่นคง การดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนทางด้านของเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารพลโทอภิสิทธิ์นุชบุษบา ในฐานะหัวหน้าทีมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เปิดเผยภายหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า พลเอกพรพิพัฒน์ เบญญศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณทุกเหล่าทัพที่สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และให้เตรียมพร้อมฟื้นฟูด้านต่างๆ หลังสถานการณ์โควิดนั้นคลี่คลายค่ะ ส่วนปัญหาแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย หลังในประเทศไทยเริ่มผ่อนคลายมาตรการระยะที่ห้า เรื่องนี้เองทางของผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านได้กำชับกองกำลังป้องกันชายแดนร่วมกับตำรวจป้องกันตลอดแนวชายแดนไทยลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะพื้นที่ภาคสามให้เข้มงวดการตรวจสอบบุคคลเข้ามาภายในประเทศมากยิ่งขึ้นหลังพบว่ามีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาภายในประเทศแล้วก็พบว่าติดโรคโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้นมีการนำลวดหนามวางเอาไว้ตลอดตามแนวชายแดนค่ะเพื่อเป็นการป้องกันแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาภายในประเทศ นอกจากนี้แล้วท่านก็ยังเน้นย้ำให้ทุกเหล่าทัพเตรียมข้อมูลชี้แจงงบประมาณของเหล่าทัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามข้อเท็จจริงพร้อมตอบทุกข้อสงสัยขณะเดียวกันยังเน้นย้ำในที่ประชุมให้เตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนจากภัยธรรมชาติในช่วงฤดูฝนนี้และยังกำชับกำลังพลทุกเหล่าทัพให้ใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการแสดงความคิดเห็นค่ะโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงและให้ปฏิบัติตามแนวทางรวมไทยสร้างชาติเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติค่ะ
นุชบุษบา เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารนะครับ ในฐานะที่เป็น หัวหน้าโฆษกของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอต้อนรับสื่อมวลชนทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแถลงข่าว การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้นะครับ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศรียานนท์ อาคารหนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ การประชุมในครั้งนี้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณ นะครับ ทุกหน่วยที่ให้การสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเน้นย้ำให้เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้การสนับสนุนในเรื่องดังต่อไปนี้ครับ ให้ปลูกฝังกำลังพลทุกนายให้มีความจงรักภักดี ปกป้องพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนมหามงคล เป็นเดือนที่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ขอให้มีการประดับธง ธงชาติธงตราสัญลักษณ์ และก็ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งเดือนครับ ให้การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาด โรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้ง เตรียมพร้อมในการฟื้นฟูหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดคลี่คลาย เตรียมความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในห้วงฤดูฝนนะครับ ที่จะอาจจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ให้กวดขันกำลังพล ทุกระดับอย่างใกล้ชิดในการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบธรรมเนียม อย่างเคร่งครัด ไม่กระทำการที่ฝ่าฝืนกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆ พร้อมทั้งใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการแสดงความคิดเห็น ในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของสังคมต่อไป และสุดท้ายครับ ให้ช่วยกันนะครับในเรื่องของการ ปฏิบัติตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวไว้นะครับ คือการรวมไทยสร้างชาติให้มีความ รักมีความสามัคคีกันมีมีความสามัคคีกันนะครับ มีความปรองดอง สำหรับรายละเอียดการประชุมผมขอมอบให้ทางทีมโฆษกของกองบัญชาการกองทัพไทยได้ชี้แจงในลำดับต่อไปครับ
ครับสำหรับในการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ ห้า ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้มีการประชุมหารือแลกเปลี่ยนข้อมูล และก็เตรียมการในการปฏิบัติในอนาคตดังนี้นะครับ ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทย ได้แก่การพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตแผนที่ให้ทันสมัย รวดเร็ว ทันกับการพัฒนาประเทศ และการบริการข้อมูลแผนที่ทางบกครับ ให้ใช้งานได้ง่ายสะดวก รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถในการเชื่อมโยงกับแผนที่ทางทะเลและแผนที่ทางอากาศได้อีกด้วยนะครับ เพื่อบูรณาการข้อมูลแผนที่ของกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพให้เป็นข้อมูลแผนที่เป็นแผนที่กลางของกองทัพไทยในการปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับกองทัพบกได้แก่การกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีแห่งการพัฒนาความรู้และความสามารถทางทหารของกำลังพลกองทัพบกในทุกระดับ นอกจากนี้ยังได้จัดทำคู่มือทางทหารต้านโควิด สิบเก้า เพื่อให้สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตใหม่ หรือ New Normal นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามมาตรการควบคุมหลักของรัฐบาล และกระทรวงกลาโหม เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของการเป็นกองทัพที่มีศักยภาพทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพชั้นนำของภูมิภาคครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของกองทัพเรือนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับสงครามอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนะคะได้แก่อาวุธชีวเคมีรังสีและนิวเคลียร์นะคะหรือว่าอาวุธคชรนค่ะโดยได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจนะคะที่ขนานนามว่านักรบคชรนค่ะทำหน้าที่อะไรบ้างทำหน้าที่หลักในสามด้านนะคะนั่นก็คือด้านการปกป้อง การป้องกันสงครามนิวเคลียร์ชีวเคมีปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายที่ใช้อาวุธทำลายล้างสูงและปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยจากเคมีและวัตถุอันตรายนะคะเพื่อปฏิบัติภารกิจร่วมกับมิตรประเทศและเข้าร่วมกับสหประชาชาติได้อย่างสอดคล้อง มุ่งเน้นให้ผู้ปฏิบัตินั้นเกิดความมั่นใจได้ว่าทำได้จริงและควบคุมได้จริงนะคะสามารถนำไปสู่ขั้นตอนปฏิบัติได้โดยอัตโนมัติทั้งการปฏิบัติการทางเรือทางบกและการช่วยเหลือประชาชนนะคะสำหรับในส่วนของกองทัพอากาศค่ะได้มีการพัฒนาขีดความสามารถกำลังทางอากาศทั้งมิติทางอากาศมิติไซเบอร์และมิติอวกาศบนแนวคิดการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางในหกประเด็นสำคัญนะคะได้แก่การพัฒนาที่อยู่บนฐานคิดของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากภัยคุกคามแบบดั้งเดิมการพัฒนามิติทางอากาศการพัฒนามิติทางไซเบอร์การพัฒนามิติอวกาศการพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมและการพัฒนาขีดความสามารถในการพัฒนายุทธวิธีการรบทางอากาศเพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคนะคะสำหรับในส่วนประเด็นสำคัญของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้แก่การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในการประสานการปฏิบัติกับกลไกหลักของแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ ผ่านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด โดยขับเคลื่อนการใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศนะคะในลักษณะการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกมิตินะคะทั้งฝ่ายปกครอง ทหาร กระทรวงสาธารณสุข โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการควบคุม กำกับดูแล สั่งการและติดต่อสื่อสารกับหน่วยต่างๆ เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาด และป้องกันการปราบปรามอาชญากรที่อาจจะฉวยโอกาสในการก่อเหตุสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ รวมทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ทำให้แนวโน้มของผู้ติดเชื้อนั้นลดลง จนอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้การใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนั้นกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาเดินทางมารับฟังการแถลงข่าวในวันนี้ครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ